สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็มีแนวทาง เด่นล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวมาฝากนะครับ จัดไป 6 สูตรเลยนะครับในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขและวิธีการคำนวณก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ มาดูสูตรที่ 1 กันเลยนะครับสูตรที่ 1 เดินมาแล้ว 10 งวด งวดที่ 1 เข้าเลข 1 งวดที่ 2 เข้าเลข 6 งวดที่ 3 เข้าเลข 9 งวดที่ 4 มาเลข 4 งวดที่ 5 มาเลข 6 งวดที่ 6 มาเลข 4 งวดที่ 7 มาเลข 6 นะครับงวดที่ 8 มาเลข 4 งวดที่ 9 มาเลข 1 งวดที่ 10 มาเลข 5 นะครับ7 งวดแรก เดินที่หลัก 10 นะครับ 3 งวดที่ผ่านมา เข้าที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้ จะมาที่หลักหน่วยหรือหลัก 10 ก็ต้อง ไปลุ้นสูตร 10 หน่วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ซื้อเลขไม่กลับก็ตับแตกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจว่ามา 10 หน่วยแล้วครับ ซื้อ หวยต้องกลับตัวด้วยนะครับ งวดนี้ วิธีการคำนวณนะครับสูตรนี้คำนวณง่ายๆ หลักพันนะครับนำหลักพัน1ครั้งบวกด้วย หลักร้อย ครั้งที่1นะครับหลักร้อยครั้งที่1 1ครั้งนะครับ6บวก0ก็ได้6นะครับ สูตรนี้ x บวก2บวก2นะครับ6บวก2ก็ได้8 8บวก2ก็ได้0นะครับสูตรนี้6 8 0สูตรง่ายๆแต่เดินดีนะครับสูตรนี้ ได้680จะมา หลัก10หรือหลักหน่วย ก็ต้องไปลุ้นในวันที่30ที่จะถึงนี้นะครับสูตรที่1ผ่านไปนะครับสูตรที่1ได้680 สูตรที่2นะครับ สูตรที่2ก็ เพิ่งหัดเดินนะครับได้6งวดนะครับ ได้6งวด งวดนี้ จะเป็นงวดที่7นะครับ3ตัวมา1ตัวสูตรนี้เป็นสูตรนับเรียงนะครับ วิธีการคำนวณ นำหลัก แสน1ครั้ง บวกด้วย ร้อยบน5ครั้งนะครับหลักร้อยบน5ครั้ง1 2 3 4 5บวกด้วย หลักร้อยครั้งที่1 2ครั้งนะครับ0 2ครั้งก็0เหมือนเดิมนะครับ7 5 35 3บวก5ก็ได้8นะครับ สูตรนี้ได้8นับเรียงไป2ตำแหน่งก็8 9 0นะครับ สูตรที่2ได้8 9 0นะครับ สูตรนี้6งวดที่ผ่านมาเดินที่หลัก10นะครับ งวดนี้ก็ได้8 9 0ชนกับสูตรแรกที่8กับ0นะครับ ต่อไปมาดูสูตรที่3นะครับเดินมาแล้ว9งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่10 3ตัวมา1ตัวเช่นเดิมนะครับ งวดที่1กับงวดที่2มาครบเลยนะครับ9 1 4 6 6 6 4 4งวดที่ออก6 3 1 4 9 1 8 5ก็มา ตัวเดียวนะครับ งวดนี้ จะมาตัวเดียวหรือมา2ตัวนะครับก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ หลักร้อยบน1ครั้งนะครับร้อยบนเลข7นะครับ13ตัวครั้งที่1 2ครั้ง13ตัวครั้งที่1 2ครั้งเป็นเลข5 2ก็ได้10เป็น0นะครับ ร้อยครั้งที่4 1ครั้ง เป็นเลข5นะครับ หลัก10ครั้งที่4 1ครั้ง บวก5คงที่นะครับ7บวก5ได้2 2บวก8ได้0 0บวก5ก็ได้5นะครับ สูตรนี้ ได้5ตัวแรกนะครับ นับเรียงไปนะครับ5 6 7นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรนับเรียงนะครับ x บวก1บวก1นะครับ ได้5 6 7มี7โผล่เข้ามาแล้วนะครับ ตามคลิปแรกที่แอดลงให้นะครับแอดเน้นไปที่เลข7ตัวชนนะครับ ต่อไปมาดูสูตรที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3ต่อไปมาดูสูตรที่4นะครับ มาดูสูตรที่4กันนะครับ สูตรที่4เดินมาแล้ว9งวดนะครับ เดินมาแล้ว9งวด7งวดแรกไปอยู่ที่หลัก10 2งวดที่ผ่านมาไปอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ มาดูกันว่างวดนี้จะได้เลขอะไรนะครับ นำหลักแสน1ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้ง บวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ บวก10ครั้งที่3 10ครั้งที่3 1ครั้ง บวก1คงที่นะครับ3บวก7ก็ได้0 0บวก6ได้6 6บวก1เป็น7นะครับ สูตรนี้ x บวก4บวก1 7บวก4 เท่ากับ1 1บวก1เป็น2สูตรนี้7 1 2นะครับ สูตรที่4ได้7 1 2ก็ เลข7ก็โผล่มาอีกแล้วนะครับ จะมาหรือไม่มาก็ต้องลุ้นในวันที่30ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับแอดลงไว้ เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครชอบสูตรไหน มีเลข อยู่ในใจ ตรงกันก็จัดไปนะครับไม่ชอบก็มองผ่าน แคปสูตรไว้นะครับ พอแอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับ เลือกมาก็กลัวเลือกไม่ถูกนะครับ แต่ที่เลือกไว้ ก็มีความมั่นใจอยู่ประมาณ 80% นะครับ เดี๋ยวจะมีชุดสรุปให้นะครับ มาดูสูตร ที่ 5นะครับ 1 2 3 4สูตรที่5นี่เลยครับได้7 8 9 7 8 9นะครับเดินมาแล้ว8งวด งวดนี้เป็นงวดที่9 3งวดหลังมามันมาที่หลักหน่วยนะครับ งวดนี้7 8 9จะมาที่หลักหน่วยหรือหลักสิบ ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับเลข7 8 9มาตามสูตรนะครับบนนี้เลยนะครับ หลักแสน1ครั้ง บวกหน่วยบน1ครั้ง บวกร้อยครั้งที่1 1ครั้งบวก หน่วยครั้งที่1 2ครั้ง บวก13ตัวครั้งที่3 3ครั้ง1 2 3บวกหน่วยครั้งที่3 1ครั้ง บวก9คงที่นะครับ3บวก7ก็ได้0 0บวก6ก็ได้6 6 6 3เป็น18 6บวก8ก็ได้14 4บวก4เป็น8 8บวก9ก็ได้7นะครับ สูตรนี้ นับเรียงไปอีก2ตำแหน่งนะครับ7ก็8 9 ตรงตามนี้นะครับถูกต้องนะครับเช็คดูแล้ว เอา5สูตรก็พอนะครับ เดี๋ยวมันเยอะไป จะเห็นได้ว่า3สูตรสุดท้ายมันชนที่เลข7นะครับ7 3ตัว8 3ตัวนะครับ สูตรที่1 6 8 0สูตรที่2 8 9 0สูตรที่3 5 6 7สูตรที่4 7 1 2สูตรที่5 7 8 9นะครับ ชอบตัวไหนก็เลือก นำไปใช้นะครับอยากตามสูตรไหน สำหรับแอด ก็ ยังชอบสูตรเดิมนะครับ แอดยังชอบตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ สูตรเก่า ที่ลงให้นะครับ งวดที่ผ่านมาเลือกไม่ถูกงวดนี้มันชนตัวเดียว ไม่ต้องเลือก ก็คือ7นะครับแต่จะมาหรือไม่มา ไปลุ้นในวันที่30ที่ถึงนี้นะครับ ส่วน7อะไรนั้น มาดูชุดนี้กันนะครับ เดินมาแล้ว ตามนี้นะครับแอด ชุดเมื่อกี้นะครับชน7แล้วก็มีอีกหลายสูตรที่แอดเก็บไว้เก็บสถิติไว้นะครับ ไม่รู้จะเลือกมาถูกตัวหรือเปล่า <coughs> แอดเลือกเอาสูตรนี้นะครับกับสูตรนี้นะครับที่ได้8 9กับ3 7มาจับคู่กันนะครับเห็นกำลังเดินดีนะครับเลย นำมาจับคู่กัน ตัวนี้นะครับ งวดแรก ออก 91 มาตัวชนนะครับงวด ที่ 2 46 นะครับไม่ชนจับคู่มา 46 งวดที่ 3มันออกเบิ้ล66 ก็เข้านะครับตัวชน 44 ก็เข้านะครับงวดต่อมา ชน 2 มันไม่มานะครับมันเข้า 36 ตัวไม่ชนนะครับ งวดที่ออก 14 ตัวชน 5 ไม่มานะครับออกตัวที่ไม่ชนนะครับ งวดต่อมาที่ออก 91 ก็เข้านะครับ งวดที่ผ่านมาชน 8 ก็ออก 85 นะครับมาตัวชน งวดนี้ไม่ชน แอดก็เลยมั่นใจว่ามันจะมาชุดนี้นะครับ4ตัวนี้ วันที่ 30 ที่ถึงนี้ มันอยู่ใน4ตัวนี้แน่นอนนะครับ แอดเล็งไปที่ 7 นะครับ ตามเลขวิ่งตัวชนที่เราจับชนกันไว้นะครับมันจะเป็นเลข 7 ก็จะมี 87 กับ 97 นะครับ หรือมันจะออกตัวรองก็ อยู่ที่ท่านผู้ชมจะเลือกนำไปใช้นะครับชอบตัวไหนก็ เน้นตัวนั้นนะครับ งวดที่แล้วแอดเน้นไปที่ 7887 นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ หรือมันจะมาออกตามทีหลัง เน้นไปที่ ชุดที่มี 7 นะครับ ไม่รู้จะ 7 อะไร แต่ตามสูตรมันก็ได้ 78 79 นะครับ 78 79 70 3 ตัวนะครับ อาจารย์ดังๆเขาบอกว่าดับ เขาบอกว่าดับ 3 กับดับ 9 หรือมันจะออก 87 ตัวเดิม ของงวดที่แล้วนะครับที่แอดฟันไว้ ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะครับ มีโชคร่วมกัน ต้อนรับปีใหม่นะครับ ไม่ชอบก็มองผ่านนะครับใครที่ชอบก็นำไปจัดเต็มเลยนะครับ ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการ คิดคำนวณด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ